ถ้าพูดถึงกลศึกในตำนานที่ภาพจำแรงสุดๆนะครับ ผมนึกถึงม้าไม้เมืองทรอยเลย เจ้าตัวใหญ่ที่ตั้นหน้ากำแพง แล้วพลิกเกมสงครามทั้งเรื่อง
ภาพมันติดหัวจริง ๆ ค่ะ แต่คำถามใหญ่ที่คาใจมานานเป็นพันปีคือ เรื่องนี้จริงหรือแต่งกันแน่ วันนี้เราจะพาไปรื้อดูทั้งตำนาน หลักฐานโบราณคดี ไปจนถึงทฤษฎีทางวิชาการว่าม้าไม้คืออะไรกันแน่ค่ะ
งั้นเริ่มจากฐานรากก่อน เมืองทรอยมีจริงไหม
มีค่ะ จุดที่นักโบราณคดียอมรับคือ เนินเขาฮิซาลิก ในตุรกี โดยคนที่ผลักดันให้โลกรู้จักคือไฮริช ชาลีมาน ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แม้วิธีขุดของเขาจะแรง จนทำลายชั้นเมืองยุคหลังๆ ไปเยอะก็ตาม ถึงขั้นใช้ไดนาไมต์เจาะเป็นร่องลึก และยังเคยสรุปผิดยุคด้วยว่าทรอย สอง คือเมืองในอีเลียด ทั้งที่ตัวเต็งจริง ๆ คือทรอย หกถึงเจ็ด ค่ะ
แปลว่ามีหลายชั้นซ้อนกัน
ใช่เลย เมืองทรอยที่ฮิซาลิกไม่ใช่ชั้นเดียว แต่เป็นเมืองซ้อนทับกันราวสิบชั้น กินเวลาหลายพันปี ตั้งแต่ยุคสำริดตอนต้น ยาวไปถึงไบแซนไทน์ช่วงที่เข้าเค้าตำนานสงครามมากที่สุดคือทรอย VIIa ซึ่งพบว่าบ้านเรือนแออัด ไหเสบียงใบยักษ์ฝังใต้พื้น เหมือนเตรียมรับการปิดล้อมยาวนาน และจบด้วยร่องรอยไฟไหม้ อาวุธ เถ้าถ่าน ชวนให้คิดถึงสงครามใหญ่จริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูสงครามมีเค้ามาก แล้วทำไมต้องรบกันล่ะครับ แค่เรื่องเฮเลนจริงไหม
วิชาการสมัยใหม่ชี้ว่าแรงจูงใจหลักอาจเป็นเศรษฐกิจอำนาจมากกว่าโรแมนซ์ เมืองทรอยคุมช่องแคบดาร์ดาเนลส์ ทางผ่านเรือระหว่างทะเลอีเจียน ทะเลดำ ใครคุมได้ก็เหมือนคุมภาษี และเส้นทางการค้าทั้งย่าน มูลค่ามหาศาลค่ะ
แล้วหมาไม้ล่ะครับ มีหลักฐานโบราณคดีไหมครับ
คำตอบสั้นๆ ไม่พบหลักฐานตรงเลยค่ะ สิ่งที่เราคุ้นหูคุ้นตาแบบแผนหลอกล่อซ่อนทหารในตัวม้า ไม่ได้อยู่ในอีเลียดด้วยซ้ำ เรื่องม้าไม้ที่เล่าดังกึกก้องมาจากโอดิซีและจัดเต็มในอีเนียดของเวอร์จิล ซึ่งแต่งทีหลังเหตุการณ์ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ปี และมีเป้าหมายสร้างตำนานต้นกำเนิดชาวโรมันด้วยค่ะ
อ้าว งั้นม้าไม้แบบในหนังอาจเป็นสัญลักษณ์มากกว่าวัตถุจริง มีทฤษฎีไหนบ้างครับ
Top สาม ทฤษฎีที่วงวิชาการพูดถึงบ่อยคือ หนึ่ง. เครื่องจักรล้อเมือง เช่น รถกระทุ้งกำแพง หรือหอคอยโจมตี ที่คลุมหนังสัตว์ชุบน้ำ เช่น หนังม้า คำบรรยายอาจเพี้ยนเป็นม้าไม้ในรุ่นหลังได้ค่ะ สอง. แผ่นดินไหวเชิงสัญลักษณ์ เพราะเทพโพไซดอนเป็นทั้งเทพแห่งม้าและแผ่นดินไหว Earth Shaker ขณะที่ทรอย หก มีหลักฐานพังจากแผ่นดินไหวจริง ความทรงจำนี้อาจถูกเล่าผสมกับสงครามยุค VIIa จนกลายเป็นม้าของโพไซดอนที่ทำเมืองแตก สาม. เรือรบสไตล์ฟินิเชีย ที่หัวเรือแกะสลักเป็นหัวม้าเรียกฮิปโปสทำให้คำว่าม้าอาจเป็นชื่อเรือ แต่ภาพโบราณวัตถุที่เก่ามากบางชิ้น เช่น แจกันจากเกาะมิโคโนส ก็วาดเป็นม้ามีล้อ ไม่ใช่เรือ จึงยังถกเถียงกันอยู่
แล้วนอกจากกรีกโรมันมีหลักฐานร่วมสมัยฝั่งอื่นบ้างไหมครับ
มีเบาะแสจากฝั่งฮิตไทที่พูดถึงเมืองวีลูซา ซึ่งนักวิชาการโยงกับอีเลียนหรือทรอย และกลุ่มอะคิยาวา โยงกับชาวกรีกไมซีนี รวมถึงผู้ปกครองชื่ออเล็กซานดรอส ตรงกับอีกชื่อของเจ้าชายปารีสในอีเลียด ทั้งหมดสะท้อนว่าแถบนั้นเป็นสนามชนอำนาจจริงในปลายยุคสำริดค่ะ
ยิ่งฟังยิ่งจริงได้หลายส่วน แต่ม้าไม้แบบซ่อนทหารทั้งตัวยังไม่มีหลักฐานตรง สรุปคืออาจเป็นสัญลักษณ์มากกว่าวัตถุจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และตรงกับแก่นของเรื่องที่เน้นสติปัญญาเหนือกำลังด้วย
จากตำนาน สามพัน ปีก่อน สู่โลกดิจิตอลพลังของเรื่องเล่ามันข้ามยุคจริง ๆ นะครับ
และอย่าลืมว่าเรื่องค้นพบทรอยก็สอนเราด้วย วิธีการสำคัญพอๆกับข้อสรุป โชลิมานทำให้โลกเชื่อว่าทรอยมีจริงที่ฮิซาลิก แต่การขุดแบบทำลายชั้นดินก็กลายเป็นบทเรียนคลาสสิกให้โบราณคดีรุ่นใหม่ทำอย่างระมัดระวังขึ้นค่ะ
งั้นสรุป top ประเด็นวันนี้ครับ หนึ่ง. ทรอยมีจริงที่ฮิซาลิก และเป็นเมืองซ้อนหลายชั้นยาวนานนับพันปี สอง. ฉากหลังที่เข้าเค้าสงครามมากสุดคือทรอย VIIa เมืองแออัด ไหเสบียงใต้พื้นบ้าน ร่องรอยไฟไหม้และการสู้รบช่วงประมาณ พันสองร้อย ก่อนคริสตกาล สาม. ม้าไม้ไม่อยู่ในอีเลียดแบบที่เราคุ้น เล่าสั้นในโอดิซีและจัดเต็มในอีเลียด ซึ่งแต่งช้ากว่าเหตุการณ์หลายร้อยปี สี่. ความหมายของม้าไม้อาจคือเครื่องล้อม แผ่นดินไหวเชิงสัญลักษณ์ หรือคำเรียกเรือ ยังไม่มีหลักฐานตรงยืนยันม้าพาหนะซ่อนทหารครับ
และบทเรียนร่วมสมัย ระวังของขวัญจากศัตรู มันอาจเป็นโทรจัน และจำไว้ว่าปัญญาคืออาวุธที่ส่งพลังไม่แพ้กำลังค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป